สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง CNC ยี่ห้อหูกงนะครับรุ่น Intecut 5 นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับได้ระบบทั้งแก๊สนะครับแล้วก็พลาสม่านะครับสามารถตัดชิ้นงานได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับ ตัวแก๊สเนี่ยสามารถตัดชิ้นงานขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีความหนามากๆนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวของระบบพลาสม่าเนี่ยมีต้นทุนที่เยอะมีอุปกรณ์เยอะสามารถรองรับพลาสม่าเนี่ยได้ตั้งแต่ 70 แอมป์จนถึง 120 แอมป์หรือว่า 150 แอมป์ก็ได้นะครับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ 220 นะครับเป็นไฟบ้านนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับว่าหน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับครับทีนี้เราทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นโรงงานการผลิตของยี่ห้อหูกงนะครับตัวนี้เป็นโรงงานการผลิตนะครับของหูกงนะครับ มีทุกประเภทนะครับมีทั้งเครื่องเชื่อมต่างๆนะครับทุก process แล้วก็มีCNC นะครับ อันดับแรกนะครับกด F1 นะครับเลือกรูปที่เขาลงไว้นะครับในรูปแบบต่างๆที่เราต้องการนะครับซึ่งทางโรงงานก็คือลงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ F8 นะครับก็คือ save ในส่วนของ ค่าต่างๆเนี่ยก็คือจะมีขนาดของชิ้นงานแต่ละมุมแต่ละองศานะครับเราสามารถระบุไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็กด save นะครับ F8 ใน process เนี่ยเราจะใช้ process ของงานแก๊สนะครับเป็นการตัดนะครับวิธีการตั้งค่านะครับเบื้องต้นนะครับก็คือกด F4 นะครับแล้วก็ F2 ก็คือเป็น flame นะครับ flame ก็คืองานแก๊สเราจะมีการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆแล้วก็ในส่วนของข้างล่างก็คือเราใช้งานเนี่ยเราก็เราเปิดทั้งหมด3โหมดเลยนะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ save ที่ F8 เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนปุ่มต่างๆของด้านขวามือก็จะมีกดหัวขึ้นแล้วก็หัวลงนะครับสำหรับหัวแก๊สขึ้นลงตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ส่วน สีเขียวนะครับก็คือเป็นการเลื่อนตัว CNC หรือว่าตัวฐานของ CNC นะครับ เข้าออกหรือว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ส่วนมาเป็น F บวก F บวกก็คือในนี้เรื่องของ การปรับ speed การเดินของตัว CNC นะครับ เราต้องการความเร็วเราก็เพิ่มไปที่บวกนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ speed ช้าลงเราก็ปรับเป็น F ลบนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มทำการทดสอบเครื่องหูกง CNC Intecut 5 นะครับโดยการตัดชิ้นงานแผ่นเพจนะครับโดยใช้เป็น process งานแก๊สนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มทำการทดสอบระบบพลาสม่านะครับ ตัดชิ้นงานแผ่นเพจนะครับ มีระบบ control auto นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ส่วน CNC ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือ Intecut 3 แล้วก็ Intecut 5 แล้วก็ Intecut S นะครับ ช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ CNC Intecut 5 นะครับ ยี่ห้อหูกงนะครับ ตัดด้วยระบบแก๊สนะครับ ช่วงโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ราคา 99,900 นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจติดต่อ LINE แอดได้เลยนะครับ